สวัสดีครับ
วันนี้พบกับรายการ
Sukhothai LiveScoreTV
ทีวี
แชมเปี้ยนลีกด้วยนะฮะวันนี้
เป็นเทปอะไรครับแบงค์
เทปที่ 2 ในรอบแชมเปี้ยนลีกครับ
ใช่แมตช์นี้เราเปิดบ้านอีกแล้ว
เปิดบ้านต้อนรับนครนายก FC
ใช่ทีมรองแชมป์จากโซนภาคกลางเรา
ครับ
อยู่ช่วง top form มากเลย sukhothai FC top
ครับผมโอ้โหตอนนี้
มาก ตอนนี้นครนายกเนี่ยฉายาของเขาคือ เมืองทองบีเพราะนักเตะส่วนใหญ่เป็นเมืองทองล้วนๆ
ได้ข่าวว่าเขาสด นครนายกนะ
ครับนครนายกนี่มีความสดครับมีความสดของทางด้านของพวกผักพวกปลาความสดมากนครนายกเนี่ย <laughs> มีความสดตัวผู้เล่น มีความสดมากเป็นส่วนใหญ่เป็นคนทีมชาตินั่นเลย
ครับ เพราะว่า
สุโขทัย FC วันนี้มาเต็มฮะ
มาเต็มเพราะว่าไม่มีที่นั่ง
ครับผมก็วันนี้รายการเราเหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือใส่ไข่แบบว่าไม่ต้อง
ใช่ใส่ไข่พิเศษด้วยใส่ เกลือก่อนเกมวันนี้เด็ดแน่นอน
โอ้โห
ผมฟันธง
ใครบอกว่าเทปแรกเด็ด เจอเทปนี้เข้าไปผมว่าลืม
เทปแรกได้ขาว
ได้ข่าวครับได้ข่าวได้คู่
เทปนี้มาหมวย
มาหมวย
เดี๋ยวเทปหน้าสวย
ครับเดี๋ยว
เก็บ X มาต่อ
ไปติดตามรายการของเราได้เลยวันนี้
ใช่ไปติดตามหมดในรายการวันนี้เลยครับกับรายการ
ครับ
Let's Go TV
แชมเปี้ยนลีกเทปที่
2
2
เกิร์ลก่อนเกม
สนับสนุนโดย iCare Plus Together We Care.
ช่วงอะไรแบงค์ช่วงอะไรตอนนี้
Girl ก่อนเกม
เจอก่อนเกมครับ
ครับผม
หมวยมาแล้วที่แล้วขาวอยู่กับน้อง
ไอรีนครับสวัสดีน้องไอรีนครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงน้องไอรีนตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
ตอนนี้เพิ่งเรียนจบค่ะ ยังอยู่กรุงเทพอยู่แล้วก็จบม.เกษตรค่ะ
จบที่ไหน โอ้เด็กเกษตรเด็กเกษตร
อ๋อ
แต่เป็นคนสุโขทัย
เป็นคนสุโขทัยโดยกำเนิดเลยค่ะ
มาดูบ่อยไหม
ดูบ่อยค่ะ ดูบ่อยค่ะ คือกลับมาตลอดกลับทุกอาทิตย์เลยค่ะ ถ้าไม่ติดธุระจริงๆก็จะกลับตลอดเลย
โอ้นี่เขาเรียกว่าพัดถิ่นแต่ก็กลับมาถิ่นตลอด
ได้ข่าวว่าฮอตเหรอเราอะ
กูฮอตตอนนี้
กำลังร้อน <laughs> ไม่ใช่น้องไอรินเขากำลังมีคนสนใจ
มาดูเนี่ยมาดูบ่อยเนี่ยกลับไปกรุงเทพบ่อยๆเนี่ยชอบใครชอบใครเป็นพิเศษ
ชอบพี่น้องมัสบูงอค่ะ
โอ้โห
ทักษะเยี่ยมมากเลยค่ะ
ภาษาหรือว่าอะไร
พอ ลงมา
ฟุตบอลดิ ฟุตบอลดิ
เขาผ่านบอลดีผ่านบอลใช้ได้เลยแบบว่า
โอ้นี่เตะบอลเองเตะบอลด้วยปะเนี่ย
ทักษะ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องซ้อมตอนเย็นไปด้วยกันไหมคะ
นั่นไง คุณก็ไม่เล่นกับเขาแล้ว อยากให้ไอ้นี่เนี่ยฝากให้เชิญชวนชาวจังหวัดสุโขทัยหรือว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียงที่ติดตามพวกเราเนี่ยให้เข้ามาชมบรรยากาศให้ติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวสุโขทัยแล้วก็ทุกๆคนที่รักกัน เล่นดันดูฟุตบอลนะคะ
การเล่นเหรอไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นเราดูอย่างเดียวเราเล่นไม่เป็นนะคะ แต่ว่าเราชอบดูค่ะ อยากเชิญชวนคนสุโขทัยนะคะมาดูมาให้กำลังใจ
ครับ
เพราะว่าที่นี่มาทุกครั้งอบอุ่นมากจริงๆ เพราะว่ามา
โอ้
ร้อน
อากาศร้อนไง
เขา อบอุ่น เพราะว่าพี่น้องมาเจอเพื่อนเยอะแยะมากมาย ได้เจอญาติพี่น้อง
คืนสู่เหย้างั้นเถอะ
ใช่เหมือนงานคืนสู่เหย้าทุกอาทิตย์เลยค่ะ
เหมือนงานบอลตามโรงเรียนมัธยมอ่ะ
จริง
เหมือนงานบอลตามโรงเรียนมัธยมเฮ้ยเจอคนนู้นเจอคนนี้
ค่ะสปิริตแรงกล้ามาก
ก็ คนกันเองทั้งนั้น
ครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณน้องไอรีนมากๆครับ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับขอบคุณครับไปชมกันเลยฮะกับเกมในครึ่งแรก
ครับผมไฮไลท์สุโขทัยพบกับ
นครนายกเมืองทองอะ
เมืองทองสอง
อะไร
Sukhothai LiveScoreTV
สนับสนุนโดย iCare Plus Together we care.
คนมีใจสุโขทัย in my heart ครับคุณเกื้อครับกับช่วงนี้
ครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงคนมีใจ
สุโขทัย in my heart
ได้ครับท่านผู้ชม
เฮ้ยสโลแกนเหมือนแบบ
วิทยุพวกชีเอฟเอ็มอะไรประมาณนี้ตอนนี้ครับวันนี้ครับ
<laughs>
เขาคือคนดังแห่งย่านหน้าโรงพยาบาล
ช่างภาพมือหนึ่ง
อีกมือหนึ่ง
ยังอยู่
ครับไม่สนใจเฮียอะไรตอนนี้
ไม่สนใจแล้ว
ออกรายการฉันเลยดู ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
อ้าวพี่โต้งครับ
เราอยู่กับโต้งสองตอนครับโต้งสวัสดีครับ
พี่โต้งสวัสดีครับวันก่อนครับ
ทำไมครับ
ป่าฉันแซวแก สบายดีไหม
สบายดีครับ
พี่โต้งทำอะไรดีกว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
ทำงานครับ
งานประจำ
งานประจำครับผม
ทำไม่ประจำอ่ะ
เป็นหมอ
หมออะไรฮะ
หมาครับ มีหมาสองตัวก็เป็น
เป็นอะไรครับ
หมอ
หมอหมาหมา เป็นทำงานอยู่ปศุสัตว์ครับผมแต่ตอนนี้ก็
อ๋อ
รับจ็อบครับ
รับจ็อบทำอะไรครับ
อ๋อ
ถ่ายรูปครับ
แล้วไอ้ข้าวต้มนี่เป็นไงฮะกิจการตอนนี้
โอ้ตอนนี้ต้องปิดไว้ก่อนมาทำไม่ทันครับ
ทำไมฮะ
ไม่ทันคนซื้อเยอะ
ไม่ทันใช้หนี้
นี่ผ่านหน้าโรงพยาบาลเลย
ครับผม
ร้านพี่โต้งคนมุงเต็มเลย
ลุมซื้อข้าวต้ม
รถ10 ล้อเสยจากหน้าโรงพยาบาลเข้า
ร้านพี่โต้งนี่
เป็นยังไง
วันนั้นก็ลงหนังสือพิมพ์
โอ้โหทำไมคือมันเด็ดมากต้องลงหนังสือพิมพ์เลยเหรอ
เด็กเสิร์ฟแม่งแทงกันตาย
เฮ้ยพอยังไหวแล้ว
เอา พูดเล่นพี่พูดเล่น
พี่โต้งนี่คือแฟนบอลยุคแรกใช่ไหม
ครับผม
ยุคแรกเลย
นัดแรกมาเชียร์ เมื่อปี 2010 ครับผม
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงนั้น
นัดนั้น
เละไม่เละ
แพ้มาเยือนครับแล้วเราเสมอแพ้ 0-0
โอ้โห
พี่ต้องทำอะไรครับมาสนามนี่ปกติแล้วก็จะ
ก็มาสนามก็ดูหาสาวๆถ่ายรูปก่อนครับ
แล้ว
โอ้ต้องสาวๆด้วยเหรอ
โต้งสองตอนมีแฟนแล้วครับนี่คือคนเดียวกันปะเนี่ย
ครับ คนเดียวครับคน
ใช่ป่ะ
มีแฟน
อ๋อคน
เดียวครับมี
แล้ว
นี้ใช่ไหมพี่
แฟนแล้วครับมีแฟนแล้วครับ
เมียดุเหรอ
ก็น่ารักนะ
กลัวไหมกลัว
ก็
เฉยๆอ่ะ
กลัวเยอะ
ลอยเลย
รอยจัก
พี่โต้งปกติพี่โต้งถ่ายรูป
ครับผมถ่ายรูปครับถ่ายก็คือถ่ายทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศแฟนบอลนะครับการแข่งขันฟุตบอลนักฟุตบอลผู้บริหารนะครับกองเชียร์ที่
บอล
เด่นๆอะไรเงี้ยครับก็เราก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้สโมสรด้วยครับผม
ตอนนี้บอลใกล้เตะแล้วทิ้งท้ายเลยว่า เรากำลังก้าวต่อไปที่ทางที่ดีพี่โต้งอยากฝากอะไรถึงแฟนฟุตบอลครับตอนนี้
ครับผม ก็
สุดยอดพี่
ยังแน
ยังครับ
่
นำเรียนคำพูดของท่านหนุ่มศักดิ์ท่านประธานสโมสรนะครับมาเลยครับว่าเธออยากได้ต้องช่วยกันสร้างครับ
ว่า อ๋อโอเคครับ
ครับผม
ทิ้งท้ายว่าอยากได้
ต้องช่วยกันสร้างครับ
ถ้าไม่อยากได้
ก็ มือ
<laughs> ลาไปก่อนช่วงคนมีใจ
สุโขทัย in my heart
ครับขอบพี่โต้งสองต่อขอบคุณมากครับ คนมีใจ
สุโขทัย in my heart
After Match หลังเกม สนับสนุนโดย iCare Plus Together We Care
ครับคุณเกื้อครับ
แน่นอนครับแบงค์ช่วงนี้
ช่วงสุดท้ายของรายการในช่วง
After Match ครับเก่งหลังเกม
ครับผมหลังเกม
อีกแล้ววันนี้เราอยู่กับกัปตันอุ้ม
ตันอุ้มครับ
เทวฤทธิ์จุนสมครับผม
อุ้มสวัสดีครับ
เป็นไงพี่
มีความสุขครับทำได้สำเร็จแล้วครับ
ก็สองนัดรวด
สองนัดรวดก็ที่เราถือว่าเรามาตอนนี้เราก็ คือทำผลงานแล้วตามเป้าเราได้คือในบ้านเราต้องถ้า จะมุ่งที่ไปดิวิชั่นหนึ่งในบ้านต้อง3 แต้มอย่างเดียวครับผม
กองเชียร์มีส่วนไหมพี่ถามจริงกองเชียร์เนี่ยมีส่วนไหม
มีส่วนมากครับผมมีส่วนมากครับเพราะว่ายัง ผมไม่เตะนอกบ้านเงี้ยถามว่าบอลอาจจะแบบจากเสมอเสมอกันเนี่ยแต่เจอกองเชียร์เขากดดันอาจจะศักยภาพพวกเราอาจจะด้อยลงไปก็ได้ครับเรามาถูกทางแล้วครับแต่ผมก็อยากจะทิ้งท้ายนิดนึงว่าอย่าให้เหมือนอย่างสโมสรที่ขึ้นอย่างเชียงรายอย่างที่
ครับ
ดิวิชั่น2ดิวิชั่น1คนดูเต็มแต่พอรู้สึกว่าบอลแพ้กองเชียร์ก็เริ่มจะหายไปแบบ คือไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะครับ
แทน ผลงานถือว่าเรามาตามเป้า
ครับผม
ใช่ไหมพี่
ครับ
ปาน้ำโพ
ก็อยากจะให้ชาวครอบครัวสุโขทัย FC ครับช่วยไปส่งกำลังแรงใจพวกผมด้วยครับพวกผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับ ครับผม
ครับ
ครับผม
วันนี้สุดยอดครับขอบคุณพี่อุ้มมากครับพี่อุ้มขอบคุณครับ
เจอกันที่เดิมนะครับ
<laughs> และอีกท่านหนึ่งครับในช่วงหลังเกม
เป็นแน่นอนไม่เป็นใครไม่ได้เลยตอนนี้โค้ชละกุนซือของเราครับพี่หลา
สวัสดีครับ เป็นไงครับคนละ2แมตช์ในบ้าน3แต้มเต็มๆ
ก็ถือว่า happy ครับ happy 2เกมครับผม
ตามเป้านะพี่
ครับตามเป้าครับตามเป้า
ตามเป้านะพี่
ครับตามเป้าครับตามเป้า
<laughs> วันนี้นี่พอใจไหมครับกับรูปเกมที่ออกมา
ในส่วนหนึ่งก็ต้อง ชมน้องๆนะครับเล่นได้ตามแท็กติกนะครับแต่ว่าก็จะมีครึ่งหลังนะครับที่จะมี shape รวนบ้างแต่พวกเราก็กลับมาได้
ครึ่งหลังนี่ผมสังเกตนะพี่นะว่า2แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเน้นรับแล้วโต้ ใช่ไหมพี่ในครึ่งหลังของทั้งทางอุดรทั้งเราหรือว่าเป็นรูปเกมมันเป็นอย่างนั้นเอง
แน่นอนครับเพราะว่า
เราขึ้นนำใช่ไหม
เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วนะเราได้ประตูแล้วนะครับอีกอย่างแล้วอย่างที่สองเราต้องไม่ให้เสียประตูถ้าคมๆหน่อยนะผมว่า4 ลูก
โอ้ อ่ะนัดหน้าดีกว่าพี่ละนัดหน้าเราเจอปากน้ำโพอยากให้เชิญชวนแฟนฟุตบอล ตามไปเชียร์เหมือนในบ้านเนี่ยวันนี้มา5,000 4-5,000 เนี่ย
ครับผมก็เชิญชวนนะครับแฟนบอลสุโขทัยนะครับทุกท่านนะครับไปเชียร์นะครับให้เราเหมือนไปปากน้ำโพเหมือนเล่นในบ้านที่สุโขทัย
เอาอย่างนั้นเลยนะเหมือนที่เราไปอยุธยาใช่ไหม
ครับผม
เพราะว่านครสวรรค์แป๊บเดียวเองกรุงเทพ2 ชั่วโมงเอง
ครึ่งหนึ่ง
พัดถิ่นมาเต็มแน่ผมว่าเชื่อว่าแมตช์นี้เนี่ยผมว่าสนามแตกอีกอะ
ครับผม
ครับก็ยังไงวันนี้เราต้องขอบคุณครับกุนซือคนเก่งของเราครับโค้ชอิสระศรีทโลมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
รู้หรือไม่ sukhothai FC จากทีมท้ายตาราง ในฤดูกาลที่แล้ว หรือฤดูกาล 2012-2013 ทีมสุโขทัย FC จบอันดับที่ 3 โดยมีคะแนน 60 คะแนน จากการยิงทั้งหมด 22 ประตู ดาวซันโวของทีมคือ พี่หนุ่มพรชัยสังทองกองหน้าสุดเจ๋งของเรานี่เอง
โอ้โหแล้วจบไปแล้วนะครับแมตช์นี้นะครับเป็นไงบ้างครับคุณบินครับ
เมืองทองบีครับโดนสุโขทัย FC ยำเข้าไป 1-0
กินยำกันอร่อยเลยเป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีใจครับ อ๋อมึงเหรอ
เอาเฮียอะไรกันแล้วพวกมันอะ
จะล่อกันเองแล้วอะจะฆ่ากันเองแล้วอะ
ยืนพักหนึ่งอะ เป็นยังไงแล้ววันนี้แบงค์ เป็นยังไงเป็นยังไง
มันทีเด็ดครับคุณเกื้อในบ้าน2แมตช์ติดเราจัดไป
6 แต้ม
6 แต้ม
วู้
สะใจ
สะซอย
สะต่อ190
มุกนี้เราเล่นกันหนักเหลือเกินนะ ถ้า ไม่ ดวงดีอยู่นี้หน่อยนะ4 เม็ดอะยามศึกเราลบ
ยามสงบ
เรารักกัน
โอเค
ครับอ่ะฮะมาครับมาครับครับครับฮะว่าไงพี่จีฮะทิ้งท้ายหน่อย
ผมอยากออกโทรทัศน์ครับ
6 แต้มเป็นไงฮะดีใจไหมฮะ
yes
yes yes หนึ่งเลยนะ เฮ้ยมันท่าไอ้
จี
มันท่าไอ้บัตคอตไอ้ yes yes เนี่ย
คงจะสะใจกับเนื้อหารายการวันนี้ครับ
แน่นอนมีเต็มอิ่มอีกแล้วฮะโอ้วันนี้บรรยากาศ
แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ตาม
ทางไหนทางไหนทางเรือทางบกทางน้ำทางอากาศ
อาจจะเป็นทางท่ออะไรบ้า มันจะหลายทางจังวะ
ทางไหนเอา
เป็น ทางแฟนเพจ Facebook
สุโขทัยLiveScore
พ่อกูรวย
อะไรนะใครรวยนะ
พ่อกูรวย
พ่อกูคือไม่ใช่พ่อเรานะ
พ่อกูไม่ใช่พ่อแบงค์หรือว่าไม่ใช่พ่อเกื้อ
ไม่ใช่พ่อกู ไปบ้าไอ้คิง Channel
ตอนนี้เป็น YouTube Channel ครับYouTube Channel ก็จะเป็น Channel ของ Sukhothai LiveScoreTV
อ๋อแน่นอนครับเป็น channel ของเราเองมีเต็มอิ่มครับ
ครับผม
พบกันใหม่ในเทปหน้าในบ้าน
ในบ้าน
ใช่ในบ้านอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครับผมกอเกื้อครับ
ผมแบงค์ครับ
ต้อง
ลาไปก่อน
ลาแม่ยกแบบสายันทิ้งไหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กรุงเทพสุโขทัยระยะทางจะไกลขนาดไหนแต่ผมจะกลับมาเชียร์ทุกนัดเพราะผมเป็นคนสุโขทัยครับ
สุโขทัย FC เป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งครับ ที่ถ้าใครได้ลองแล้วต้องติดไปตลอด
ตั้งแต่ปีแล้วนะ ทุกนัด ฝังใจเลยผมอะ โคไทย FC พี่
วันดีมาก
ตะโกนร้องสุโขทัย FC ให้กึกก้องทั่วแดนไทย มาเรามารวมกันเชียร์มาช่วยกันเป็นแรงใจสุโขทัย FC มารวมกันทำประตู เพื่อชัยชนะ มาเรามารวมกันเชียร์ลุยหน่อยเอา